โรงเรียนเสียดายแดดคือการทำให้คนสะดุดคำว่าเสียดายแดดทำให้คนสนใจมาใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ใกล้ตัวสิ่งที่เราอยากจะทำให้คนเห็นสิ่งที่เราอยากสื่อออกไปในสังคมคือเราเป็นผู้ให้มาวัดป่าศรีแสงธรรมเราจะให้อะไรกับเขากับคนที่มาไม่ใช่ว่าเราได้อะไรจากเขาแต่คิดว่าเขาจะได้อะไรจากเรา
อ่า
เจริญพรอาตมาพระปัญญาวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมเป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนศรีแสงธรรมหรือว่าเจ้าของโรงเรียนศรีแสงธรรมเป็นโรงเรียนที่อาตมาก่อตั้งเองอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
เห็นอะไรทำไมถึงต้องสร้างโรงเรียนครับอืม
ไอ้สิ่งที่คิดว่าทำไมถึงน่าจะเป็นโรงเรียนก็เพราะว่าเอาหลักสัพพุริสธรรมมามาคิด หลักสัพพุริสธรรมก็คือหลักการเติมเต็มคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงก็คือเติมเต็ม ก่อนที่จะเป็นโรงเรียนที่นี่ก็เป็นป่าเป็นที่เสื่อมโทรมที่เพาะปลูกไม่ค่อยดีอาตมาถึงมาตั้งชื่อเป็นโคกอีโดยวัลเล่หรือว่าเป็นโคกอีโดยหรือว่าเป็นที่เพาะปลูกไม่ขึ้นหรือว่าเป็น
อือหือ
ดินข้างล่างเป็นหินเป็นการเพาะปลูกอะไรไม่ขึ้นทำการเกษตรได้ไม่ดี
อืม
ซึ่งมันเป็นอาชีพหลักเอ๊ะถ้าเราพัฒนาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้พัฒนาลูกหลานเขาแล้วพัฒนาชุมชนพัฒนาอาชีพเขาเข้าไปด้วยถ้าไม่เรียนที่นี่ไม่มีโรงเรียนที่นี่ต้องไปเข้าโรงเรียนในอำเภอก็เดินทางลำบากแล้วหาคนเรียนน้อยพอคนเรียนน้อยปุ๊บมันไม่ไปไหนมันก็มากลายเป็นปัญหาชุมชนปัญหาสังคมขึ้นมาอีก
เป็นเซลล์เป็นเป็นเซลแมนไปด้วย
ถ้าเราไม่ฟื้นฟูไม่หลอมจิตใจของคนเข้ามาให้เห็นไปตามธรรมาธิปไตยเห็นไปตามธรรมเอาธรรมเป็นใหญ่ก็เลยเริ่มมีวัด มีโรงเรียนเข้ามาแล้วก็มีโครงการพัฒนาชุมชนต่อเข้าไปอีกเขาก็เรียกว่าเป็นพระนักพัฒนา
ดิฉันนางสาวจิราพรว่องไวนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศรีแสงธรรมค่ะเริ่มมาสมัครนี้ยังนึกว่าเป็นเป็นโรงเรียนอนุบาลเพราะว่ามีแค่อาคารอยู่สองอาคารอาคารประกอบอะค่ะสองอาคารแล้วก็มีโรงอาหารมีเท่านั้นเองตอนนั้นครูเริ่มแรกจะมี สี่ห้า คนเองค่ะจริงๆก็อยากจะถอยนะคะจริงๆก็อยากจะถอยเลยเพราะเห็นสภาพแล้วก็ถนนก็ไม่ได้ดีอย่างทุกวันนี้นะคะลำบากมากแล้วก็หนึ่งก็คือเราตั้งใจที่จะเป็นครูสองแนวคิดของพระอาจารย์ที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือเด็กในชุมชนท่านเห็นความสำคัญของการศึกษาเห็นจากสภาพแวดล้อมในชุมชนสำหรับคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์เด็กก็จะไม่ได้เรียนหนังสือท่านก็พูดเสมอว่าท่านเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือแต่ท่านไม่มีโอกาสได้เรียนถ้าท่านมีโอกาสท่านก็อยากจะทำตอนแรกอยากจะทำแค่ห้องสมุดเห็นท่านว่านะคะถ้าทำโรงเรียนเนี่ยก็หลายคนก็จะได้มาเรียนปกติส่งเด็กเรียนอยู่แล้วหนึ่งคนปีหนึ่งก็แสนหนึ่งท่านบอกว่าถ้าเอาหนึ่งแสนมาเลี้ยงคนในโรงเรียนเนี่ยมันต้องมากกว่าหนึ่งท่านก็พยายามหาทุนการศึกษาให้เด็ก เพื่อให้เด็ก อยากจะไปเรียนมหาวิทยาลัยท่านอยากให้ทุกคนพึ่งพาตนเองได้การพึ่งพาตัวเองได้ก็คือก็อยู่ภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจกับสิ่งที่พระอาจารย์ทำแล้วก็สิ่งที่เราได้ช่วยท่านแต่แรกเริ่มไปที่ไหนเขาก็รู้จักแล้วค่ะศรีแสงธรรมทั่วประเทศละทั่วโลกด้วยนะคะ ก็ภูมิใจใช่ค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าเวลาโยงเราก็ต้องโยงจากตัวที่เรากำหนดก่อนใช่ไหม ไม่ทำแบบนี้ นี่จะเป็นการแสดงความสัมพันธ์โดยเราแสดงออกมาเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนี่
ปัญหาที่พระอาจารย์เห็นและพระอาจารย์มี power ในการที่จะเข้ามาแก้ไขได้ แต่พระอาจารย์ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาบูรณาการขนาดนี้ก็ได้ เพราะพระอาจารย์ก็สามารถทำแค่เรื่องการให้ธรรมะให้จิตใจ แต่นี้พระอาจารย์ลงถึงขั้นแบบว่าวิทย์มาให้สร้างอาชีพสร้างการเรียนรู้ให้กับคนอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์
มันพื้นฐานนะถ้าเขากินอิ่มนอนหลับเขาก็พร้อมที่จะรับธรรมะจริงๆก็ก็คิดเหมือนกันนะจะแบกภาระสังคมขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ใช่
ทีนี้ก็มาเปลี่ยนว่าเออจริงๆมันทำพร้อมกันได้ให้การศึกษาให้การศึกษาก็บูรณาการเข้าไปได้ทีนี้คุณธรรมนำความรู้ทุกเช้าจะพาเด็กนั่งสมาธิทุกเช้าทุกวันทุกวันเรื่องของคุณธรรมก็คือเรื่องของสังคมในวิชาการในวิชาเรียนเราก็เติมเทคโนโลยีเติมสิ่งแวดล้อมเติมอะไรเข้าไปมันก็กลายเป็นเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีแล้วก็ policy ก็คือเรื่องของความรู้เท่าทันนโยบายหรือว่าการพัฒนาประเทศพยายามหาสื่อการเรียนการสอนที่จะมาสอนนักเรียนโดยไม่ต้องซื้อครั้งแรกก็ไปเอาแผ่นโซลาร์เซลล์แตกมาสอนมาทำเป็นขั้วบวกขั้วลบอยู่ไหนดีกว่าไปซื้อถ่านมาซื้อถ่านไปใช้มันก็จะหมดก็เสื่อมปีหน้าก็ซื้อใหม่แผ่นโซลาร์เซลล์แตกมาหาขั้วบวกขั้วลบไปไปมาๆก็จะมีต่อนำไปใช้ต่อเข้าวงจรผ่านสวิตช์ปรับไปปรับมาสอนไปสอนมากลายเป็นติดตั้งไปทั้งโรงเรียนเลยทีนี้ค่าไฟจาก เจ็ดแปดพันเหลืออยู่สี่สิบบาทอย่างเงี้ยคือต้องการประหยัดค่าไฟ แล้วมันก็ประหยัดได้จริงๆในตอนนี้
อ่าฮะ
สิ่งที่เราเข้ามาทำมันจะมองเห็นภาพว่าเราใช้เทคโนโลยีเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็คือพลังงาน เรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการเกษตร
อ่าใช่เห็นหลัก
พาดำนาตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาสิบสามปีเด็กทุกคนจะต้องดำนาดำนาโดยกล้าต้นเดียวทำเทคโนโลยีดำนากล้าต้นเดียวทำปุ๋ยเอาเองทำปุ๋ยชีวภาพเอาเองแล้วก็เป็นฐานการเรียนรู้ให้คนได้มาศึกษามาเรียนรู้พอมาที่นี่ปุ๊บก็จะมี แปลงเพอร์มาคัลเจอร์
ๆอันนี้ใช่ไหมที่พระอาจารย์พูดไหน
ที่ทำไปแล้วปีที่แล้วนี่ผ่านไป แปดเก้า เดือนแล้วเราจะปลูกทำเป็นดินถมถมขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปลูกพืชเป็นขั้นบันไดเป็นต่างระดับลงมาข้างบนปลูกไม้ยืนต้นที่เราต้องการทางทิศใต้ปลูกต้นกล้วยให้มันบังไม้ยืนต้นเพราะว่าทิศใต้มันจะบังแสงแสงแดดตอนบ่ายมันจะมาตอนบ่าย
อ่าฮะ
แล้วก็ไม้ทางทิศตะวันตกกับทิศใต้ส่วนด้านหน้าเนี่ยพืชต้องการสังเคราะห์แสงเราเอาพืชผักหรือว่าพืชต้นเล็กเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามันจะสังเคราะห์แสงพวกต้นไม้ใหญ่จะไม่บังมันทางที่เหนือจะใช้ไม้เป็น windbreak บังลมช่วยบังลมก็คือใช้อ้อยหรือใช้ไม้ไผ่อันนี้เป็นสูตรให้เด็กทำแล้วก็เอาผักอะไรโรยลงไป ก็จะกลายเป็นโพนผักหวานป่าแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหาร
อันนี้เอาไปใช้ในอาหารกลางวันนักเรียนด้วยไหมพระอาจารย์
ที่ทำเอาไปใช้ในอาหารกลางวันนักเรียนทั้งนักเรียนทั้งครูก็มาอาศัยกินอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยมะละกอ ส้มตำ
อ่าฮะคู่บ้านคู่เมืองเรา
ข้างบนเป็นผักหวานป่าแล้วก็มีต้นมะขามเทศ
มะขามเทศ
กับมีผักหวานป่าข้างบนเป็นผักหวานป่ากับมะขามเทศมันสามปีมันถึงจะได้ผลผลิต แปลงแรกๆเนี่ยเราจะได้ มะละกอได้อะไรได้พริกได้มะเขือได้อะไรขายพวกนี้ไปก่อน
อ่า
อันนี้เป็นการบริหารรายได้ให้ชาวบ้านว่าเขาจะจัดการรายได้เขายังไงแต่ละเดือนเขาจะมีรายได้ยังไงอันนี้เรียกว่าเงินเดือนชาวนาการจัดการ รายได้
โครงการพระเสียดายแดดอันนี้ใช่ของพระอาจารย์ไหมฮะ
โรงเรียนเสียดายแดดคือการทำให้คนสะดุดคำว่าเสียดายแดดทำให้คนสนใจมาใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ใกล้ตัว Sufficiency Economy การใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดเรามีแดดแล้วก็ใช้แดดเรามีอะไรก็ทำให้มันคุ้มค่ามันก็คุ้มค่ามาตั้งแต่เริ่มการการเรียนการสอนแล้วก็ขยายไปสู่ชุมชนแล้วก็ขยายออกไปให้คนได้มาเรียนรู้ก็เลยเป็นที่รู้จักว่าโรงเรียนเสียดายแดดมาสู่เรื่องของเอาโซลาร์เซลล์ที่เรามีความถนัดมีความพร้อมเนี่ยออกไปช่วยเหลือชุมชนก็คือไปช่วยโครงการเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดโรงพยาบาลคือติดตั้งให้โซลาร์เซลล์ให้โรงพยาบาลช่วยประหยัดค่าไฟเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนใช้งบประมาณสามล้านบาทโดยที่เราบริจาคให้เขา
นายแพทย์สิทธิพงษ์อุ่นทวงนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลโขงเจียมครับโรงพยาบาลของเรานะครับได้รับการอนุเคราะห์จากท่านพระอาจารย์นะครับในการที่ช่วยสร้างโซลาร์เซลล์นะครับโดยจุดเริ่มต้นจุดประกายมาจากท่านพระอาจารย์เองนะครับที่เห็นว่าท่านเป็นนักพัฒนาอยู่แล้วท่านก็เลยเชิญไปคุยเราจะทำยังไงให้โรงพยาบาลโขงเจียมของเรามีโซลาร์เซลล์ใช้แล้วก็โซลาร์เซลล์ก็เป็นตัวเลือกที่ทำให้เกิดพลังงานสะอาดขึ้นแล้วก็ช่วยลดภาระของทางโรงพยาบาลในการลดค่าไฟซึ่งเราก็จะเห็นว่าปีสองปีนี้เนี่ยค่าไฟค่าเคเราสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับโซลาร์เซลล์ตัวนี้ก็สามารถช่วย support โรงพยาบาลขนาดเล็กได้โรงพยาบาลเรามีงบประมาณจำกัดค่าไฟที่ลดมาได้เนี่ยสามารถหนึ่งแหละเอาไปพัฒนาอย่างอื่นซื้อเครื่องมือแพทย์ซื้ออุปกรณ์จำเป็นในการช่วยชีวิตหรือเอาไปทำได้หลายอย่างมากครับ
ที่นี่ก็จะเป็น โรงไฟฟ้าแบตเตอรี่เราจะทำเป็นโรงไฟฟ้าแบตเตอรี่เก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์เมื่อกี้นี่จากแผ่นโซลาร์เซลล์สามสีของเรา มาลงในนี้ห้าร้อยกิโลวัตต์อาว เกือบครึ่งเมกโอ้ครึ่งเมกะวัตต์
ใช้กับอาคารเนี่ยมันใช้อาคารได้ประมาณไหน
ตัวนี้ จ่ายไปทั้งวัดก็ยังไม่หมดก็เลยคิดว่าจะแบ่งให้ชาวบ้านแบ่งให้ชาวบ้านคือเขามีผลิตภัณฑ์เรามีเครื่องจักรเอามาใช้พลังงานที่นี่แล้วก็แชร์แชร์ machine กัน
กำลังมองว่าโอเคที่พระอาจารย์ทำทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นงานของหน่วยงานภาครัฐมันเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานของชาวบ้านที่ควรจะได้รับแต่กลับกลายเป็นพระที่ต้องมาทำพระอาจารย์มองอย่างนี้ไงอ่ะ
มันขาดเราก็เติมเต็มหลักการเติมเต็มอีกแล้วเขาบอกว่าโรงพยาบาลแต่ละเดือนงบไม่พอถึงบอกว่าอยากจะให้เด็ก ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง
อืม
เมื่อวานนี้ก็พูดว่านกที่มีขนสีสวยสดใสขับขานเสียงกังวานไพเราะไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในกรงเสมอไปเหมือนกัน
อืม
ถ้าเรามีความรู้ความสามารถอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปเข้าสู่ระบบที่มันอยู่ในกรอบเสมอไปเราสามารถจะ create ตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้สร้างสรรค์งานตัวเองได้
พระอาจารย์มองดูย้อนกลับไปสิ่งที่ทำอะพระอาจารย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มัน success มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพระอาจารย์
งานที่ทำงานพัฒนาสังคมเนี่ย
อือฮึ
น่าจะขาดอย่างเดียวคือความยั่งยืนคนที่จะเป็นศาสนทายาทคนที่จะเป็นทายาทต่อจากเราคือความยั่งยืนตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราตายไปจะได้เงินมาจากไหนจะมา
ตังขาด
support อะไรตอนนี้กำลังทำส่วนนี้
แสดงว่าพระอาจารย์ห่วงตรงนี้อยู่หรือว่ามีการมีการวางแผนแล้ว
มันต้องคิด มันต้องคิดเป็น step ไปแล้วใช่ว่าเราจะทำอะไร
เออ ทั้งหมดวิธีคิดพวกนี้พระอาจารย์มีใครเป็นแม่แบบ หนึ่งหรือว่า
ในหลวงรเก้าเราเป็นแม่แบบเป็นหลักการทรงงานแต่ว่าไอ้อย่างอื่นมันก็เป็นเอามา
อ่า
mix mix กันคนนั้นบ้างคนนี้บ้างหลวงปู่พาทำนั่นทำนี่ก็
อืม อืม
เริ่มเห็นนะนี่ มันเป็นคติธรรมที่สะสมมาครับ
อื
กับครูบาอาจารย์มา
ม และการเผยแผ่ครับพระอาจารย์ตอนนี้ใช้วิธีการอะไรบ้างฮะ
การเผยแผ่ในส่วนมากมันเน้นอยู่ที่นักเรียนโรงเรียนเผยแผ่โรงเรียนแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียแต่ไม่ได้หวังผลอะไรมากกับตรงนั้นแต่หวังผลกับนักเรียนมากกว่า
อาจารย์ใส่อะไรไปในนั้นนะ
ทักษะชีวิตคุณธรรมในชีวิตประจำชีวิต
อืม
แนวคิดในการศึกษาอะไรพวกนี้ ทำไมต้องเรียนทำไมต้องศึกษาทำไมเรียนอะไรพวกนี้ต้องต้องสอนเด็กมันเป็นหลักการที่เราจะหยิบไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้ที่กำลังทำตอนนี้ก็คือทำ
อืม
สร้างเจดีย์พระบรมธาตุศรีแสงธรรมมหาวชิระโมลีบ้านวัดโรงเรียนเข้ามาแล้วต้องแปลงเกษตรให้ชาวบ้านเข้ามาไม่ใช่ไปกราบไหว้แล้วก็หยอดเงินแล้วก็หนีหรือว่าเอาดอกไม้ไปทำแต่เราทำเรื่องของ
เออ
environment ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมการจัดการน้ำคือจะต้องเอาเรื่องของเศรษฐกิจมานำถ้างั้นเขาไม่มาวันนี้หลวงพ่อจะเทศเรื่องอริยสัจสี่นะขอเชิญญาติโยมมาฟังไม่มีคนมาแต่ถ้าบอกว่าจะมีอันนี้สร้างรายได้สร้างงานคือเขามาแล้วเราค่อยแทรกให้เขาสิ่งที่เราอยากจะทำให้คนเห็นสิ่งที่เราอยากสื่อออกไปในสังคมคือเราเป็นผู้ให้ถ้าเขาคิดว่าเราเป็นผู้รับนี่มันมีเยอะแล้ว โอ๊ยไปวัดนี้จะต้องบริจาคเท่าไหร่จะต้องซื้อผ้าไตรต้องเอาอะไรไปบริจาคเท่านั้นเท่านี้แต่มาวัดป่าศรีแสงธรรมเราจะให้อะไรกับเขากับคนที่มาไม่ใช่ว่าเราได้อะไรจากเขาแต่คิดว่าเขาจะได้อะไรจากเรา
อ่า